สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE USED CAR วันนี้ผมมีรถดีๆ มานำเสนอพี่ๆ เอฟ ซี IZE USED CAR อีกสักหนึ่งคันนะครับสำหรับสำหรับรถยอดนิยมของร้านเรานะครับ มีมากี่คันก็หมดไปลูกค้าถามมาเป็นจำนวนมากนะครับ วันนี้จัดมาให้แล้วนะครับ มันไม่ค่อยมีสภาพดีๆ แต่วันนี้น้องจัดมาให้นะครับ คันนี้คือ HONDA CITY ปี สองพันแปด นะครับ มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับ service ที่ศูนย์บริการของ Honda ทุกระยะ ผ่านการทำทำนุบำรุงของช่าง Honda โดยตรงนะครับ รถ Honda ผลิตช่าง Honda ก็ service อะไหล่ทุกชิ้นใช้เป็นของ Honda แท้ทุกชิ้นนะครับผม ตัวรถบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำแต่อย่างใดเป็นสีบรอนซ์เดิมจากโรงงาน เราจัดการเก็บสีให้บางชิ้นที่มีริ้วรอยนะครับ ตอนนี้สวยใสแน่นอนสีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม พร้อมขัดเคลือบให้อย่างดีถอดซักถอดฟอกถอดสปาเก็บช่วงล่างเก็บภายในให้หมดแล้วนะครับ เอาไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานภายในเป็นเบาะหนัง ระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับข้างไฟฟ้านะครับผมล้อเดิมจากโรงงานนะครับ มาพร้อมกับยางฮันกุ๊กปี ยี่สิบเอ็ด ทั้ง สี่ เส้นดอกยางหนา ยังสามารถใช้งานได้อีกหลายโลนะครับผม สองหมื่น โลสบายๆ หรือ สอง ปีสบายๆนะครับ ยังไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ มีหน้าที่เติมน้ำมันขับกลับได้เลยนะครับ รถบอดี้สวยไม่มีการชนหนักจริงๆนะครับ กระจกทุกบานเป็นของ Honda โลโก้ Honda ยังอยู่ครบไม่มีการเปลี่ยนกระจกแต่อย่างใดนะครับ หน้าหน้าสวยใสแน่นอนนะครับ กันชนกันชนสวยใสนะครับ เก็บให้หมดแล้วนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านถอดซักถอดฟอกตามสไตล์ของ IZE USED CAR และที่สำคัญนะครับ รถคันนี้นะครับ คิ้วต่างๆ ตามขอบประตูเนี่ยที่ชอบชำรุดสูญหายชำรุดแตกไปนะครับ คันนี้อยู่ในสภาพที่ดีเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ้าของเก่าเพิ่งเปลี่ยนมาด้วยนะครับ เปลี่ยนในศูนย์เป็นอะไหล่แท้ทุกชิ้นนะครับ นะฮะ เลขไมล์คันนี้วิ่งมาแค่ สองแสนสองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับผม นี่นะฮะ สองแสนสองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้น ภายในเป็นเบาะหนังอยู่ในสภาพที่ดีไม่ฉีกไม่ขาด IZE USED CAR จัดการเก็บงานให้หมดแล้วนะครับ แผงประตูต่างๆสวยงามนะครับผม เรียกได้ว่าใกล้เคียงรถป้ายแดงมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ ด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายนะครับ ตามสไตล์ซิตี้นะฮะ นี่นะฮะ สวยงามจริงๆนะครับผม ตัวรถโครงสร้างดี บอดี้สวยนะครับ ได้บางๆเดิมๆเลยนะครับผม นี่นะฮะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับ ส่วนด้านหลังก็กว้างขวางใส่ของได้เยอะนะครับ แม้จะเป็น Honda City ก็ตามนะครับ เป็นรถขนาดเริ่มต้นของ Honda นะครับ แต่ข้างในใส่ของจุของได้เยอะจริงๆนะครับผม คันนี้เจ้าของเก่าดูแลเป็นอย่างดีนะครับ แม้แต่ยางอะไหล่ยังแรปไว้อย่างนี้เลยฮะ ดูดิฮะ ยางอะไหล่ยังแรปไว้เลยนะครับ แทบจะไม่ใช้เลยนะครับ หลุมอะไหล่สวยงามซอกบนซอกซ้ายเดิมๆจากโรงงานฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานน็อตฝากระโปรงท้ายก็ไม่เคยแกะด้วยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับผม นี่นะฮะ สวยจริงๆนะครับ ทะเบียนก็สวยๆเลยครับ สี่สามสามหก นะครับ นี่นะฮะ มีกุญแจรีโมทเดิมจากโรงงานมาให้ด้วย City เป็นรถที่ยอดนิยมมากนะครับ ปีก็ไม่เก่านะครับ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงแสนกว่าบาท อัตราสิ้นเปลืองนะครับ กับเครื่อง หนึ่งจุดห้า iVTEC นะครับ ตกอยู่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องแล้วฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผม สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม นี่นะฮะ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านเดินนิ่งเรียบนะครับผมน้ำไม่ดันควันไม่ไหลวิ่งทางไกลสบายๆนะครับไม่ดับกลางทางแน่นอนนะครับเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาเดิมๆจากโรงงานนะครับฝากระโปรงหน้าเดิมๆจากโรงงานนะครับผมนี่นะฮะตัวรถไม่มีอุบัติเหตุหนักแต่อย่างใดนะครับผมสวยงามจริงๆนะครับ Honda City อย่างที่ผมบอกเป็นรถยอดนิยมนะครับผมคนนิยมใช้งานเป็นจำนวนมากเนื่องจาก รูปโฉมมันทันสมัยปีมันก็ไม่เก่าและราคาปัจจุบันมันไม่แพงแล้วนะครับในราคาแค่แสนกว่าบาทได้รถดีๆไปใช้งานนะครับเป็นรถที่ไม่จุกจิกนะครับผม เป็นรถที่ไม่จุกจิกนะครับอัตราการซ่อมบำรุงแต่ละครั้งก็แค่ หลักร้อยหลักพันเท่านั้นเองนะครับอะไหล่ก็ถูกนะครับผมนี่นะฮะ Honda นะครับยังไงก็คนแนะนำคนนิยมอยู่แล้วนะครับผม นะฮะ ใครที่อยากได้นะครับตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีเหมือนเคยต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์เห็นคลิปแล้วรีบจับรีบจองสภาพดีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆแล้วไม่อยู่นานแน่นอนผมเชื่ออย่างนั้นนะครับใครที่หาอยู่ปรึกษาคนในครอบครัวให้เรียบร้อยก่อนนะครับอยากได้จริงๆมัดจำมาแล้วเราจะจัดส่งให้ได้นะครับผมแต่ถ้าจะมัดจำกักคนอื่นขอร้องอย่ากักคนอื่นเลยนะครับให้คนที่พร้อมก่อนเสมอนะครับผมบางทีสามีอยากได้แต่แฟนไม่อนุมัติแบบนี้ไม่เอานะครับให้คนที่เขาอยากได้เอาไปใช้งานดีกว่าเราอย่าไปกักเขาเลยนะครับวันที่เราพร้อมเราค่อยซื้อนะครับผมนี่นะฮะรถสวยๆนะครับดูผ้าหลังคาสะอาดสะอ้านนะครับนี่นะฮะสปาให้ชุดใหญ่ตามสไตล์ของ IZE USED CAR นะครับแท็กห้อยมีมาให้นะครับเข้าศูนย์บริการทุกระยะนะครับผมนี่นะฮะ เพิ่งเข้าศูนย์ล่าสุดไปเมื่อวันที่สี่เดือนพฤษภาคมหกเจ็ดนะครับผม นี่นะฮะ รถพร้อมใช้งานเลยนะครับ ขับขี่ได้เลยนะครับผมนี่นะฮะขับขี่ดีจริงๆเดินทางใกล้ๆปลอดภัยแน่นอนหายห่วงแน่นอนนะครับคนยังนิยมใช้เป็นจำนวนมากขับบนถนนรับรองไม่อายเพื่อนมีเพื่อนขับรุ่นนี้เยอะแยะเป็นจำนวนมากแน่นอนนะครับเหตุผลที่เจ้าของเก่าขายนะครับก็เพราะว่าขายไปซื้อรถคันใหม่นั่นเองนะครับไม่ได้มีอะไรนะครับผมนี่นะฮะใครที่อยากได้นะครับตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับสเปครถเกี่ยวกับอะไรลองหาใน Google ได้เลยนะครับผมไม่ใช่วิกิพีเดียผมก็รู้ข้อมูลคร่าวๆและนำมาพูดให้ฟังนำมาบรรยายให้ฟังผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเราเป็นคนขายรถจริงใจซื้อแบบตรงไปตรงมาซื้อรถมาก็เก็บงานให้ให้พร้อมมากที่สุดเท่าที่จะพร้อมได้ให้ลูกค้าเอาไปใช้งานอย่างมีความสุขและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีคันที่สองและคันที่สามและจะมีการแนะนำแบบปากต่อปากต่อไปยังไงฝากพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะครับมีรถใช้งานอยู่แล้วมีญาติหาอยู่แชร์ออกไปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องน้องจะได้หารถดีๆมาให้พี่ๆช่วยดูช่วยชมแบบนี้ต่อไปขอบคุณครับ